สวัสดีค่ะ พบกับช่องสาวน้อยบ้านนาค่ะ วันนี้นะคะเรามีผลไม้แปลกมานำเสนอให้กับทุกท่านได้รู้จักนะคะ อันนี้มีชื่อเรียกว่าอะบิวค่ะ อะบิวไต้หวันนะคะ ถูกนำเข้ามาจากประเทศไต้หวัน แล้วทีนี้ผลของมันนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ ไม่มีกลิ่น ผิวเกลี้ยงสวยนะคะ ผิวเกลี้ยงสวย อันนี้ ผิวจะประมาณนี้ ลูกก็จะประมาณ โอ้ เนี่ยค่ะ เต็มฝ่ามือ ลูกประมาณลูกแอปเปิลหรือลูกส้มที่ผลใหญ่ๆนะคะ อันนี้ลูกผิวเกลี้ยงสวย เรามาดูกัน ลูกนี้น่าจะงอม น่าจะงอมแล้ว เขาบอกว่าไม่ให้มันช้ำนะ ถ้ากินตอนมันช้ำมันไม่อร่อย เดี๋ยวเราลองมาลุ้นกันนะคะว่าข้างในจะเป็นยังไงเนี่ย เขาหั่นแบบนี้เลยนะ เขานะคะ เขาทำแบบนี้เลย ว้าว เนื้อไม่แข็งนะคะ เนื้อนิ่มๆ มาดูกัน นี่นะคะ หน้าตาเป็นยังไงอะ มันจะต้องยังไงต่อ มันมีเม็ด เหมือนมันมีเม็ดอยู่ตรงกลาง เราหมุน นี่ เนี่ยค่ะ นี่คือหน้าตาของมันนะคะ โห สีเป็นครีมครีม เม็ด 3 เม็ดค่ะ เนี่ย 1 2 แล้วก็ 3 เม็ด มี 3 เม็ดนะคะ กลิ่นเหมือนมะม่วง มะม่วงน้ำดอกไม้สุก กลิ่นแบบมะม่วงน้ำดอกไม้สุกเลยค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้เลยนะ ไม่มีกลิ่นอื่นปน น้ำดอกไม้ยังไงอย่างนั้นเลยค่ะ แล้วทีนี้เขาบอกว่าอันนี้เม็ดเนาะ นี่น่าจะไปเพาะได้นะคะ ถ้าอร่อยเราจะสั่งต้นมาปลูกนะคะ เราจะสั่งกิ่งพันธุ์มาปลูก ซึ่งราคากิ่งพันธุ์ก็ค่อนข้างสูงเหมือนกัน แต่คิดว่ามันจะได้ผลผลิตเร็วกว่าที่เราจะเอาเมล็ดเนี่ยนะคะ เพราะ เอาเม็ดไว้ก่อน นี่กินอันนี้ เนี่ยนะคะ นี่คือผลผลิต โอ้ เนื้อเป็นเหมือนเจลลี่ เหมือนเยลลี่ เนื้อเจล แล้วก็มีสีขุ่นๆ แสดงว่าตรงนี้น่าจะงอมแล้ว ตรงนี้น่าจะยังไม่งอม เรามาชิมกันนะคะ เขาตักกินแบบนี้ค่ะ บางคนเขาก็เหมือนปอกเนาะ แล้วเราลองตักกิน อยากชิมแล้ว อยากชิมแล้ว กลิ่นดีเลยค่ะ รสชาติเหมือนกินเนื้อ ไม่เหมือนกินเนื้อมะม่วง เพราะว่ามันจะมีความเป็น เหมือนเยลลี่นะคะ มันเหมือนเนื้อเยลลี่ แต่กลิ่นมะม่วง กลิ่นมะม่วงน้ำดอกไม้ หวาน อีกคำหนึ่งค่ะ หวาน หวานมาก หวาน หวานเทียบกับมะม่วงน้ำดอกไม้ได้เลย มะม่วงน้ำดอกไม้มันจะมีรสเปรี้ยวเนาะ แล้วก็ออกลื่นๆใช่ไหม แต่อันเนี้ยไม่ลื่น แต่จะเป็นเนื้อเจลเย็นค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าจะให้ทานอร่อยคือต้องแช่เย็น เราแช่เย็นมาเรียบร้อยแล้วนะคะเนี่ย พร้อมมาก อยากรู้ว่ารสชาติจริงๆมันจะเป็นยังไงนะคะ มันเป็นเนื้อเจล อันนี้ขนาดแบบเหมือนจะเป็นหวัดนะคะ ก็ยังได้กลิ่นอยู่ แล้วหวานละมุน ไม่ติดเปรี้ยว ไม่ติดฝาด ไม่มีเฝื่อน กลิ่นมันจะเป็นกลิ่นมะม่วงน้ำดอกไม้ แบบนั้นเลย แบบนั้นเลยค่ะ เปลือกก็พอประมาณนะคะ ไม่หนาไม่บางเกินไป รสชาติดีค่ะ ถ้าถามว่า น่าเอามาปลูกไหม โอเคค่ะ น่าเอามาปลูกที่บ้าน เพราะเขาบอกว่ามันติดลูกตลอดทั้งปี นี่แหละ คือเราจะได้มีผลไม้ไว้กินตลอดทั้งปีนะคะ ไม่เหมือนมะม่วงจะเป็น 1 ปีเป็นครั้งหนึ่งนะคะ มะม่วงลำไย แต่เนี้ย อะบิว หรือเอบิว ติดลูกทั้งปี ติดผลง่าย ต้นก็ไม่สูงมากนะคะ ต้นไม่สูงไม่ใหญ่มาก โอ้ อร่อย ให้ผ่าน ครั้งแรกของการกิน การดม การชิม โอเคค่ะ ให้ผ่านค่ะ เอามากินตรงนี้บ้าง เมื่อกี้เรากินตรงช้ำๆใช่ไหม เรากินเนื้อขาวๆบ้างนะคะ เนื้อขาวๆ เพิ่งกินครั้งแรกแล้วรู้สึกโอเค โอเคเลย มันก็เนื้อเหมือนกันเลยรสชาติแสดงว่ามันงอมแล้ว สุกงอมพร้อมทาน นะคะ อร่อยค่ะแนะนำเลย แนะนำว่าลองหามาปลูก ลองมาปลูกพร้อมๆกันนะคะอันนี้ ที่เอามาให้ดูเพราะว่าเราจะมาดูว่าผลไม้ชนิดเนี้ยเอบิวหรืออะบิวเนี่ย นะคะน่าสนใจไหมแล้วผลปรากฏว่าน่าสนใจ รสชาติหวานหอม หอมกลิ่นมะม่วงน้ำดอกไม้ เนี่ยให้ พ่อแม่เรากินเนี่ย ท่านน่าจะชอบเพราะว่าหอมนะคะหอมละมุนเหมือนมะม่วงน้ำดอกไม้หอมแบบไทยๆเลยเราจะได้เอามาปลูกที่สวนกันแล้วถ้าสวนของเราปลูกได้แล้วต้นเจริญงอกงามนะคะแล้วก็เป็นผล ได้ผลผลิตได้กินผลผลิตแบบนี้เดี๋ยวเราจะลองมาถ่ายทำให้กับทุกท่านได้รับชมกันอีกครั้งนะคะสำหรับรสชาติให้ผ่านค่ะ10เต็ม10สีสวยน้ำหนักได้ดีนะคะอันนี้เขาขายกิโลกรัมละ500บาทนะคะยังจัดว่าเป็นผลไม้หายากไม่มีขายตามท้องตลาดทั่วไปถ้าสนใจก็คือสั่งจองทางเพจนะคะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะสำหรับรสชาติและรูปร่างหน้าตานะคะให้10เต็ม10ค่ะหามาปลูกกันพร้อมๆกันนี่แหละนะคะเดี๋ยวที่บ้านก็จะปลูกเหมือนกันนะคะสำหรับช่องสาวน้อยบ้านนาขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ